เมื่อใดเกิดปรารถนาความสงบอันยอดเยี่ยม ชื่อว่าตทายตนังเข้าถึงอยู่ ที่เมื่ออริยะทั้งหลายในบัดนี้เข้าถึงอายตนะอยู่ดังนี้ เมื่อมีความปรารถนาวิโมกข์อันยอดเยี่ยมเกิดขึ้น ด้วยความปรารถนาเป็นเหตุแห่งโทมนัส เพราะสิ่งนั้นนั่นแหละ โทมนัสนี้เรียกว่า
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ดังยัง โอเค เจ้าหน้าที่พร้อมหรือยัง โอ้โห เสียงแน่นมาก ใบสแกนล่ะ LINE แอด พร้อมหรือยัง พร้อมนะ
ให้อยู่ที่มือทุกคนเลยค่ะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ พร้อม
พร้อมวางไว้ครับ พร้อมวาง
พร้อมวาง ต้องพร้อมถือ เพราะเดี๋ยวก่อนเข้างานจะให้มือถือเตรียมมือถือกันสแกน จะได้ประชาสัมพันธ์เวลามีอะไรจะได้ข้อมูลตรงนะ ได้เวลาตอนนี้เที่ยงแล้ว <laughs> เลิกงามยามดี <laughs> เลิกดีเราเลิกสะดวกนะ คืออะไรเลิกดีคืออะไรจำได้ไหมพระสูตร สัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตใช่ไหมวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเที่ยง <laughs> ตอนนี้เที่ยงเที่ยงนั้นก็เป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีใช่ไหม เยี่ยมนะ พร้อมเนาะ พร้อม เดี๋ยวจะเปิดเพื่อให้พวกเราเข้างานนะ แถวมีนะ10 โต๊ะ20 ช่องนะ10 โต๊ะ20 ช่องซ้ายสุดขวาสุดไม่ต้องเข้าประมาณกลางๆแล้วก็เตรียมโทรศัพท์กันไว้แล้วก็สแกนเนาะ ลืมนะเพราะเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ กดติดตามต่อแล้วก็ให้แชร์นะจะเป็นการแชร์ที่ยิ่งใหญ่ <laughs> แชร์กุศลที่ยิ่งใหญ่ อ้าวเลิกดียามดี ช่วยกัน น่ะ
พูดดังเลยนะครับพี่ตาสวยจัง
1 2 3
ณเวลานี้นะครับเป็นเวลาที่พระอาจารย์ทำการปลดเชือก เพื่อให้ญาติธรรมเข้าสู่ กูตาคลศาลาอย่างเป็นทางการนะครับณเวลานี้
อ้าวเลือกที่นั่งกันตามสะดวกนะ เว้นเฉพาะที่มีเชือกกั้นเอาไว้สำหรับพวกเจ้าหน้าที่ที่จะเกี่ยวข้องในงานเนาะ เข้างาน